ขายอะไรดีปี 2568 Instagram นะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจแบบไหนนะคะ ก็ยังซื้อของแพง แล้วก็ยังนิยมความ luxury อยู่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะโค้ชจะมาพูดถึงนะคะ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลกลุ่มหนึ่งนะคะ ชื่อ Luxumer เนี่ยก็คือคนที่ชอบ Luxury Brand โดยคนที่เป็นคนไม่ว่าเศรษฐกิจแบบไหนนะคะ ทุกคนนะคนไทยก็ยังติดหรูอยู่ คนไทยก็ยังติดความ luxury อยู่นะคะ ซึ่งสินค้าที่ขายดีในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ยิ่งเป็นสินค้าที่เป็นของที่มีคุณค่าทางใจนะคะ ทุกคนนะ เป็นสินค้าที่สามารถซื้อแล้วสามารถหยิบจับได้นะคะ แล้วก็เป็นความสุขที่เล็กๆ แต่ว่าทำให้สามารถฮีลใจได้นะคะ วันนี้โค้ชจะมาพูดถึงนะคะว่าถ้าเรานะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์เราจะเกาะกลุ่มนี้ได้ยังไงนะคะ โดย 5 สินค้านะคะที่รับรองว่าขายดีปี 2568 นะคะที่โดนใจชาว Luxumer นะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ก็คือสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม ทุกคนรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่นะ ที่ใช้ของที่ luxu เนี่ย คือการ luxu ของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย ทุกคนให้นึกถึง Star ความ Luxumer นะคะของในกลุ่มของอาหารนะคะ เป็นสินค้าขายดีนะคะ ก็คือเป็นอาหารพรีเมียมอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Starbucks นะคะ ที่โค้ชเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกินกันบ่อยมากๆ เราไม่ได้กิน Starbucks ทุกวันใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าสมมติเรานึกถึงความพรีเมียม เราอยากถ่ายรูปลง IG นะคะ เราก็นึกถึง Starbucks หรือว่าเครื่องปั่นนะของโอจุยใช่ไหมทุกคนที่แก้วละประมาณ 200 เกือบ 300 บาทใช่ไหมที่เป็นแบบคล้ายๆของเอราวอนอันเนี้ยก็นานๆทีขนาดโค้ชก็มีดื่มบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยเดือนหนึ่งประมาณสัก 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสนะคะ ดังนั้นนะทุกคนคือวันนี้ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะขายของอะไรอยู่โค้ชแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูว่าอะไรที่คนยอมจ่ายนะคะ หรือเป็นสินค้าอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมทองสมิธอันนี้ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ราคาชามละ200 อัพนะคะ ก็มีคนมาต่อคิว ซึ่งโค้ชบอกเลยว่าสถานการณ์แบบนี้นะ คนเราอ่ะ จะชอบแบบซื้อความสุขแบบเล็กๆ วันนี้ใครที่ทำสินค้ากับอาหารเครื่องดื่มอยู่นะคะ โค้ชบอกเลยว่ามันเป็น target มาก ถ้าทำแล้วอยากให้แนะนำให้ทำแบบพรีเมียมนะคะ อันนี้คือส่วนตัวโค้ชเลยว่ามันยังโตได้อีกนะคะ ยิ่งหน้าตา product ของเราสินค้าของเรานะคะ ใครที่เคยซื้อของซื้อก๋วยเตี๋ยวของทองสมิธกลับมาใช่ไหมถุงเขา packaging เขาดีมากเลยนะทุกคนนะ คือโค้ชเลยบอกว่าสิ่งสำคัญเลยนะ ถ้าเราอยากจะให้คน Luxumer นะคะ มาเป็นลูกค้ามาเป็นฐานแฟนเราเนี่ย คือเราต้องเรื่อง packaging ต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนนะ คือรูปร่างหน้าตานะคะ อย่างเช่นในฟีด IG นะคะ ทุกคนนะของแบรนด์การันเหมือนกันใช่ไหมแบรนด์การันก็คือเป็นแบรนด์ที่ดังมาก ก็คือเอาชาไทยนะคะมาเล่าแล้วคนต่อแถวเยอะมาก อันนี้ก็อารมณ์นี้เหมือนกันก็คือ ถ้าสมมติคุณสามารถยกระดับสินค้าปกติของเรานะคะ ให้เป็นสินค้าที่เป็นพรีเมียมนะคะ คือคนกลุ่มนี้ยังไงเขาก็จ่ายตังค์คือถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะซื้อ Starbucks ได้คนส่วนใหญ่สามารถซื้อ Starbucks ได้ เขาสามารถซื้อสินค้าของคุณได้ อย่างนี้มากกว่านะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยโค้ชเลยบอกเลยว่าข้อแรกนะคะ สินค้าแรกก็คือเป็นสินค้าที่เป็นอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นพรีเมียม คือสินค้าของคุณเนี่ยเขาถือ packaging เขาถือถุงเขาถือถุงคุณเนี่ยเขาบ่งบอกถึงความพรีเมียมของเขาเลย อันเนี้ยโค้ชเลยเชียร์เลยนะคะว่า ถ้าใครเนี่ยที่ทำสินค้าอันนี้อยู่ก็แนะนำเลยนะคะ ส่วนสินค้าที่2นะคะ รับรองว่าขายดีในกลุ่ม Luxumer นะคะ ก็จะเป็นการดูแลแบบ VIP อย่างเช่นใครที่ทำเทรนเนอร์อยู่ใช่ไหมคะ ใน Instagram เนี่ยโค้ชก็จะบอกเลยว่าตอนนี้คุณต้องมีแพ็กเกจที่มันดูแลรูปร่างทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการดูแลองค์รวม คือเราต้องมีความรู้อย่างเช่น ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นเทรนเนอร์อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีใบ cert นะคะทุกคนนะมีใบ cert หรือจบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าไปดูแลเฉพาะส่วนมามีผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องบางเรื่องอย่างนี้นะคะโค้ชก็จะแนะนำนะคะทุกคนนะคือยังไงเนี่ยคนก็จ่ายตังค์นะคะทุกคนโดยเฉพาะกลุ่ม luxumer นะคะฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยหรือพิลาทิสกีฬาเนี้ยถ้าคุณทำสื่อสารให้คนใน IG เห็นนะคะรับรองยังไงคุณก็ขายได้ ส่วนอันที่3นะคะก็คือ ข้อ2นะโค้ชขอเสริมนิดนึงนะคะ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมความ VIP อะไรอย่างเงี้ยเลยว่าตั้งแต่โควิดผ่านมานะคะ ธุรกิจที่มันบูมมากๆนะก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับคอนเสิร์ต ทุกคนสังเกตเลยว่าคอนเสิร์ตบ้านเรามีเยอะมาก ซึ่งมันอั้นแล้วมันก็กำลังขยายตัวไปอีกนะคะสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับอีเวนต์เกี่ยวกับงานคอนเสิร์ตเนี่ยคือปีหน้าก็ยังดีอยู่นะคะทุกคนนะคือแค่เราเกาะกลุ่มนะคะ อันที่3นะคะก็คือการท่องเที่ยวนะต้องเป็นท่องเที่ยวแบบหรูหราด้วยนะคะ ทุกคนนะคุณต้องทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมัน ฉันมีเงินคือโค้ชจะบอกอย่างนี้ว่ายิ่งเศรษฐกิจไม่ดีนะคนก็ยิ่งโหยหาการฮิวใจ ธุรกิจการฮิวใจคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย เขาได้รับการฮิวใจนะคะทุกคนนะเขาได้รับการฮิวใจเหมือนเราเนี่ยแต่ก่อนใช่ไหมเราอาจจะไปเที่ยวแบบ3เดือนครั้งหรือเดือนละครั้งใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็จะไปแค่ปีละครั้งหรือปีละ2ครั้งแต่เราจะไปในแพ็กเกจที่พรีเมียมขึ้น เหมือนกันโค้ชก็เป็นเหมือนกันคือโค้ชก็ไม่ได้ช่วงนี้งานเยอะด้วยก็ไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยแต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวคือฉันต้องไปแบบโรงแรม5ดาว up เท่านั้นแบบ Super VIP เท่านั้นอย่างเงี้ยเหมือนกันโค้ชเลยบอกว่าคุณต้องถ้าทำในเรื่องท่องเที่ยวก็เน้นแบบ Luxury ไปเลยนะคะคือมีแพ็กเกจทุกอย่างนะคะข้อ4เลยนะคะก็คือการดูแลสุขภาพนะคะระดับแบบพรีเมียม โค้ชพูดเลยว่าใครที่ทำเกี่ยวกับคลินิก ใครที่ทำเกี่ยวกับคลินิกนะคะทุกคนนะคือคุณยังมีโอกาสโตได้อีกนะต้องบอกเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าคนเนี่ยยังไงก็กลัวแก่ คนยังไงก็กลัวแก่แล้วประเด็นคนเนี่ยไม่ค่อยแต่งงานคนอยากอายุยืนดังนั้นเนี่ยคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาได้รับความ special อะไรบางอย่าง หรือเราต้องดูแลอย่างเช่นโค้ชไปเจอแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาที่มาจากเกาหลีอ่ะที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก องค์รวมของการลดน้ำหนักอย่างเงี้ยคือมันดีมากๆนะคะทุกคนนะเลยอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนแล้วก็สินค้าแบรนด์หรู อย่างเช่นพวกกระเป๋าแบรนด์เนม พวกรถให้เช่านะทุกคนนะหรือว่าเป็นของอะไรที่เขาสามารถแบบว่าซื้อไม่ได้วันนี้แต่เขารู้สึกว่าเขาได้มาทดลองใช้หรือว่าเขาได้ออกงานเขามีการเช่ารถกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะกลับมาบูมแน่นอนนะคะในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะทุกคนนะดังนั้นเนี่ยโค้ชเลยบอกว่าใครที่อยู่บน IG หน้าที่ของคุณเลยนะคะคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาสามารถจ่ายได้ อย่างเช่นสินค้าอาหารนะทำไมโอมากาเสะก็ยังดีอยู่นะคะเพราะว่าอะไรคนลงทุนคือคนต้องการที่จะเข้าถึงสินค้าที่หรูแต่สามารถที่จะฮิวใจเขาได้ด้วยถ่ายรูปลง IG สวยด้วยดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันยังสะท้อนไปได้อยู่นะคะทุกคนนะคือในกลุ่มที่ Luxumer นะคะทุกคนนะโค้ชจะมาพูดถึงนะคะในกลุ่ม Luxumer นะคะก็คือ Luxumer เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นทั้งหมด4 Gen ใช่ไหมคะ Gen Z นะทุกคนนะที่นี้โค้ชเอามาให้ดูนะคะต้องอันนี้นะคะเป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกลุ่ม Luxumer นะคะก็คือใน Gen Z เนี่ยก็คือจะโฟกัสนะคะอะไรที่เป็น Luxury เนี่ยก็คือจะเป็นอาหารเป็นหลักเลยใช่ไหมคะแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องดื่มนะเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะรองลงมาเนี่ยอันนี้จะเป็นการจัดอันดับ Gen Z นะคะก็คือเครื่องดื่มนะคะก็คืออันแรกเนี่ยอาหารและเครื่องดื่มเห็นไหมยังเป็นระดับต้นๆที่คนเนี่ยลงทุนอยู่นะคะแล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือเครื่องแต่งกายนะคะสำหรับ Gen Z อันที่3ก็คืออุปกรณ์ IT ส่วน Gen Y นะคะก็คือจะให้ความสำคัญเรื่องอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลักรองลงมาก็จะเป็นเครื่องสำอางนะคะทุกคนนะน้ำหอมสกินแคร์แล้วก็เครื่องแต่งกายส่วน Gen X นะคะก็คือจะให้ความสำคัญ ของการแต่งกายนะคะแล้วก็แฟชั่นเป็นหลักดังนั้นใครที่ขายของแฟชั่นอยู่วันนี้คุณต้องรู้แล้วนะว่าคุณจะให้ความสำคัญของ gen ไหนเป็นหลัก ก็คือ Gen X Gen X เขาจะยอมลงทุนในเรื่องเครื่องแต่งกายพวกของเกี่ยวกับที่เสริมบุคลิกนะคะก็คือ คน Gen X เนี่ยจะเป็นคนที่เน้นเรื่องซื้อของสินค้าราคาแพงมาเพื่อเสริม ภาพลักษณ์ของเขาใช่ไหมคะก็คือทำให้เขารู้สึกความมั่นคงเวลาเหมือนเขาซื้อเสื้อแบรนด์เนมซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยมาเพื่อทำให้เขาดูบุคลิกที่ดีขึ้นนะคะอันดับที่2ก็คืออาหารและเครื่องดื่มในสิ่งที่เขาจะจ่ายแพงนะคะแล้วก็อันที่3ก็จะเป็นเครื่องสำอางเครื่องประดับนะคะถัดมา Baby Boomer Baby Boomer นะคะก็คือก็จะเป็นรุ่นแบบ คนที่เกษียณแล้วนะคะ55 up อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาจะใส่ใจเรื่องอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลักนะคะลงทุนในเรื่องนี้แล้วก็สุขภาพความงามแล้วก็ถัดมาเครื่องประดับ เครื่องแต่งกายแล้วก็แฟชั่นก็คือชอบซื้อสินค้าที่มีคุณภาพแล้วทุกคนรู้ไหมว่าเจนไหนเนี่ยที่ลงทุนนะคะที่เป็นสายช็อปที่เยอะที่สุดนะคะก็คือเป็นคน Gen X นะคะก็คือดังนั้นถ้าโค้ชบอกว่าคนที่ขายของ สกินแคร์อยู่ใช่ไหมเท่าดีถ้าคุณขายของเกี่ยวกับของพรีเมียมอยู่นะคะหรือว่าของกระเป๋าแบรนด์เนมมือ1มือ2หรือค่ะให้เช่ารถอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณต้องไปเอาใจคน Gen อะไร Gen X นะคะก็คือเขาจะดูแลเรื่องภาพลักษณ์อันนี้ส่วนแล้วก็ติด luxury เยอะที่สุดก็คือกลุ่มผู้ชายผู้ชายเนี่ยจะซื้อของเยอะกว่าผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยมานะคะแล้วก็ความ luxumer จะแบ่งเป็นทั้งหมด5 luxumer นะคะซึ่งอันนี้โค้ชพูดเลย key นะคะก็คือ 40% ของคน luxumer เนี่ยก็คือเป็นคนหรูที่ปริ่มน้ำปริ่มน้ำก็คืออะไรก็คือมีเงินเดือนไม่ถึง 50,000 นะพร้อมที่จะซื้ออาจจะซื้อแบบ พวกอะไรอ่ะพวกลิปพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง 40% เนี้ยอยู่ใน Instagram ค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคนนะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะขายของที่เป็นชิ้นเล็กๆให้ขัดโคนกลุ่มนี้นะคะแล้วก็ ถ้าถามโค้ชเนี่ยคือยังไงเนี่ยคนก็ยังโหยหาความหรูนะคะทุกคนนะความ luxury อยู่นะคะก็ดังนั้นเนี่ยโค้ชเลยบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย นะรู้ว่าตอนนี้ คนต้องการอะไรอย่างเช่นผู้ชายนะคะให้ความสำคัญในการซื้อของลงทุนเรื่อง Apple ใช่ไหมก็คือเป็นของ Luxury ต้องมี iPhone อันที่2เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะอันที่3เนี่ยก็จะเป็น Starbucks ส่วนผู้หญิงนะคะก็คืออันดับหนึ่งก็คืออาหารและเครื่องดื่มก็คืออย่างเช่นเป็น Starbucks เป็นหลักอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละอันนี้คือเป็นคน ใน luxumer ที่เป็น gen ก็คือผู้หญิงจะให้ความสำคัญเรื่องอาหารและเครื่องดื่มโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องรู้นะ อันที่2เนี่ยก็คือเป็นสกินแคร์หรือเครื่องสำอางก็จะเน้น Dior เป็นหลักนะคะ ส่วนที่ 3 กระเป๋านะคะ พวกเครื่องแต่งกายก็จะเป็น Dior เป็นหลักนะคะ ดังนั้นโค้ชเลยบอกว่าสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายของบน Instagram วันนี้คุณต้องทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย เขาได้รับความ Luxury เขาต้องการเห็นฟีดใน IG ของเรา หลายคนนะโค้ชพูดเลยว่าที่ขายของแบรนด์เนม ขายของมือสองโค้ชเห็นเยอะมาก 99% ขายของแบรนด์เนมแล้วชอบเอาสินค้าลงเป็นชิ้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 นแล้วก็คุณมีสิทธิ์1โดนปิดบัญชี2เนี่ยมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าของคุณมันดูถูกทั้งที่จริงๆแล้วของของคุณเนี่ยที่เป็นของแบรนด์เนมเนี่ยอันนี้มันดูใหม่เป็นสินค้าที่ 95% 90% แต่บางทีเนี่ยคุณถ่ายรูปหรือว่าคุณวางในฟีดบน IG ของคุณเนี่ยมันดูไม่แพงดังนั้นเนี่ยโค้ชเลยบอกว่าอยากให้ทุกคนลงทุนเรื่องความ luxury แบรนด์อันนี้นะคะเพราะว่า อยากให้คุณเนี่ยขายดีในช่วงปี 2568 หลายคนมาบ่นกับโค้ชว่าเอ้ยเนี่ยช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีขายไม่ค่อยดีเลยคุณเนี่ยเป็นใครแล้วก็คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใครคือถ้าสมมติเรารู้แล้วว่าคนที่เป็น luxumer เนี่ยก็คือเป็นฐานของเราใช่ไหมดังนั้นคุณต้องแค่ลุยคุณก็แค่ต้องทำ IG ของคุณให้ดูแพงคุณต้องรู้ว่าคนรวยเขาซื้อของอะไรคนเกือบรวยเขาซื้อของอะไรแล้วมันก็คุณค่อยๆพัฒนาหน้าฟีดของ IG ของคุณนะคะให้ดูพรีเมียมนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ทุกคนโค้ชเชื่อว่าใครที่เป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นคนที่ขายของใน IG ก็เริ่มจะ get แล้วเนาะว่าเฮ้ยยังไงเนี่ยสินค้าฟุ่มเฟือยสินค้าที่เป็นของ Luxury เนี่ยยังไงเนี่ย ก็ขายได้นะคะเพียงแค่เราต้องสื่อสารให้ชัดเจนแล้วเราก็ต้องรู้ว่าคนที่เขาจ่ายเงินจริงๆให้กับสินค้านี้เป็นใครนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ